Lobster สวัสดีค่ะ กินข้าวกันค่ะ ชื่อร้านอะไรนะคะป๊าลาเพนงเหรอ
Pedra Alta.
นี่ค่ะ ร้านอาหารนะคะ ป๊าหมดไหม หมดเหรอคะ หมดจริงๆอ่ะ
Pas les haricots.
ฮาริโก ที่นี่ครบเครื่องเยอะนะคะ ไม่ห่วงเลยค่ะ ผักมาเป็นไร่เป็นสวนค่ะ มาสั่ง lobster ค่ะ มีตัวใหญ่ค่ะ ก็มีนะคะ ข้าวด้วยค่ะ หอยแมลงภู่ค่ะ จะกินหมดไหมคะเนี่ย เจอน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยค่ะ อร่อยค่ะ ไม่หมดค่ะ กลับบ้านค่ะป๊าป๊าอิ่มไหมคะ อิ่มบ๊าอิ่มค่ะ นี่ห่อกลับบ้านนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ